Thairubik Solve your cube, Solve your life.
วิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวสติ๊กเกอร์ของ gan 356 นะครับ ที่ขายอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่ 4 แบบนะครับผมสติ๊กเกอร์ของ gan 356 ซึ่งทั้ง 4 แบบนั้นราคาเท่ากันก็คือชุดละ 100 บาทนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้ผมจะมาให้ดูว่าแต่ละแบบนั้นมันต่างกันยังไงนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เลือกซื้อในการไปติดรูบิก gan ของเพื่อนๆนะครับสติ๊กเกอร์ของ gan 356 นี้เพื่อนๆสามารถนำไปติดในรุ่นของรูบิก gan 356 ขึ้นไปนะครับผมก็คือ gan 356 Air gan 356 Air Ultimate อะไรพวกนี้นะครับโอเคครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเฉดสีมันเป็นยังไงกันบ้างครับมันต่างกันยังไงนะครับผมซึ่งผมได้เรียงไว้ทั้ง 4 แบบแล้วนะครับทั้ง 4 ชุดแล้วเรามาดูกันเลยครับนี่ครับผมเราให้ดูทั้ง4แบบแบบรวมๆก่อนนะครับแล้วผมจะอธิบายในแต่ละแบบนะครับก็คือด้านบนสุดเนี่ยครับมันก็คือ Z Bright ครับผมอันที่2เนี่ยก็คือ Standard นะครับอันที่ 3 เป็น Half Bright แล้วก็อันที่ 4 เป็น Full Bright นะครับทีนี้ผมจะมาอธิบายว่าแบบไหนต่างกันยังไงนะครับก็แบบแรกครับผม Z Sticker ก็คือจะเป็นโทนสีของ Z นั่นเองนะครับอันนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็น โทนสีโทนสว่างทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีสีดำแถมมาด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่คือ Z Sticker นะครับหรือ Z Bright นั่นเองนะครับส่วนอันที่2นะครับก็คือ Standard ครับผมซึ่ง Standard เนี่ย จะเห็นได้ว่าสีแดงสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยจะมืดๆหน่อยนะครับจะมืดๆหน่อยก็คือจะมี3สีที่เป็นแนวสว่างนะครับแล้วก็จะมีสีดำแถมมาด้วยนะครับแล้วก็ Standard ครับผม Standard จะมีแค่6สีนะครับไม่มีสีดำแถมมาด้วย เฉพาะของ gan 356 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นแนวสว่างทั้งหมดเลยครับผมก็คือจะคล้ายๆกับ Z Sticker เลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีสีดำแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Full Bright ครับผมซึ่ง Full Bright เนี่ยก็จะเหมือนกันกับ Half Bright เลยครับเพียงแต่ว่าในส่วนของสีแดงนั้นจะแทนที่ด้วยสีชมพูนะครับแล้วก็จะมีสีดำแถมมาด้วยนะครับ และนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดของสติ๊กเกอร์ gan 356 ของ Z Sticker นั่นเองนะครับบางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วโทนสีไหนที่เป็นโทนสีปกติของ gan 356 นะครับคำตอบก็คือ Half Bright นะครับผมดังนั้นใครที่ต้องการสีเดิมๆของ gan 356 เนี่ยก็สั่ง Half Bright ไปได้เลยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน shop.thairubik.com นะครับหรือจะสั่งซื้อผ่าน Facebook ก็ได้หรือจะสั่งซื้อผ่านแอป Shopee ก็ได้นะครับซึ่งในแอป Shopee นั้นถ้าเพื่อนๆสั่งซื้อครบ200 บาทเนี่ยจะลดค่าส่งจาก40 บาทเนี่ยเหลือแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับแบบ EMS นะครับผม แล้วก็ถ้าสั่งซื้อครบ200 บาทแล้วก็ใช้รหัสส่วนลดซึ่งรหัสส่วนลดเนี่ยสามารถเข้าไปขอได้ในเพจ Facebook ของผมนะครับแล้วก็ต้องเป็นการสั่งซื้อครั้งแรกเท่านั้นนะครับถึงจะใช้รหัสส่วนลดได้ซึ่งรหัสส่วนลดนี้ลดไปถึง100 บาทนะครับสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆซื้อทั้งหมดเนี่ย300 บาทนะครับแล้วเพื่อนๆใช้รหัสส่วนลดก็จะจ่ายแค่200 บาทแค่นั้นเองนะครับโอเคครับผมใครที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ